สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสร้าง form นะครับด้วยคำสั่งภาษา HTML นะครับก็คือเราจะไม่ใช้ Google Form นะครับ แต่เราจะเขียน คำสั่งภาษา HTML เป็นเว็บขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเมื่อมีการ submit form นะครับเราก็จะให้แจ้งเตือนเข้า Line ด้วย IFTTT นะครับหรือย่อมาจาก if this then that นะครับตัวนี้นะฮะ ทีนี้นะครับมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เรามาลุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมได้ทำการเตรียมโค้ดนะฮะที่จะใช้นะครับ เตรียมโค้ดที่จะใช้ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวลิงก์สำหรับดาวน์โหลดโค้ดนี้นะครับจะเอาไว้ใต้คลิปสอนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับให้เรามาสร้าง Google นะครับ ชีตขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีการนะครับเราก็ไปที่ Google Drive นะครับ จากนั้นนะครับ My นะครับแล้วก็ Google Sheet ครับ เสร็จแล้วนะครับ Spreadsheet ไม่มีชื่อนะครับผมจะใช้ชีตนี้ในการแจ้งเตือนนักเรียนในการอยู่เวร นะครับหรือว่าการทำความสะอาดเวรนะครับประจำวันนะฮะ ก็จะตั้งชื่อชีตว่านะครับ เวรประจำวัน แจ้ง เตือน แจ้งเตือนเวรประจำวันกันแล้วกันโอเคนะครับอันนี้คือชื่อชีตนะครับ จากนั้นนะครับ แผ่นหนึ่งเอาไว้ตามนี้แหละนะฮะ และก็นะครับไปที่นะครับเครื่องมือ แล้วก็เลือกโปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ พอเปิดโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ขึ้นมานะครับก็มาก๊อปโค้ดนี้เลยครับ ผมเตรียมโค้ดมาให้แล้วนะครับเพื่อ ลดเวลาการทำงานลงนะครับกดปุ่มคัดลอกนะครับจากนั้นนะครับให้ทำการลบฟังก์ชันเดิมนะฮะ ลบฟังก์ชันเดิมออกไปให้หมดนะครับแล้วก็วางนะครับวางสคริปต์นะฮะ เสร็จแล้วให้มาแก้ไขนะครับในจุดที่นะครับ ไม่กี่จุดเองนะฮะอันดับแรกเลยนะครับ spreadsheet open by URL นะครับตรงนี้ก็คือให้ใส่ URL ของ Google Sheet เรานะครับก็คือมาตรงนี้ครับ เปิดชีตของเราขึ้นมาแล้วก็คลิกไปที่ URL ด้านบนนะครับคลิกขวาคัดลอกอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่โค้ดนะฮะลบคำว่า sheet URL ออกไปนะครับ เสร็จแล้วก็ Ctrl V นะครับวาง URL ของชีตเรานะครับลงไปแทนนะครับ จากนั้นนะครับบรรทัดที่5นะครับชื่อชีตนะครับชื่อชีตก็คือตรงนี้นะครับ แผ่นหนึ่งนะครับแผ่นหนึ่งแล้วก็มา พิมพ์หรือว่ามาวางนะครับถ้าก๊อปมาก็มาวางตรงนี้นะครับ แผ่นหนึ่งโอเคนะครับ ใส่แค่2ค่านะครับทีนี้ในส่วนที่เราจะนำค่าไปนะครับไปทำการ บันทึกค่าลงไปในชีตนะครับ ในที่นี้ผมเตรียมไว้อยู่ 2 ค่าแค่นั้นนะครับ ถ้าใครอยากได้มากกว่านี้ก็มาสร้างตัวแปรเพิ่มในตรงนี้เอานะฮะ ผมจะมีชื่อนักเรียนนะครับ ก็คือ name นะครับ request.parameter name นะครับ แล้วก็วันนะครับ ว่าจะให้มีวันอะไรบ้างนะครับ ใน 1 สัปดาห์นะผมก็ตั้งชื่อว่าเป็น day นะครับ ตัวแปรชื่อว่า day ก็จะเป็น request.parameter.day อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนอื่นก็ไม่ต้องไปแตะก็ปล่อยไว้ตามนั้นเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ทำการบันทึกครับเนี่ยคลิกตรงนี้ครับ บันทึกครับ เราก็ตั้งชื่อโครงการขึ้นมานะครับ เราก็ตั้งชื่อโครงการว่าแจ้งเตือนนะครับ เวรประจำวันเนี่ยก็ได้นะครับ กดปุ่มตกลงเรียบร้อยนะครับ นี่คือในส่วนของนะฮะในส่วนของสคริปต์ที่เราใช้ Google Sheet ขึ้นมานะครับ ที่เราสร้าง Google Sheet ขึ้นมา จากนั้นเราจะมาสร้าง form นะฮะเราจะมาสร้าง form ที่เป็นไฟล์เว็บนะฮะไฟล์เว็บ HTML นะฮะวิธีการก็กลับมาที่โค้ดที่เตรียมไว้ให้นะครับ ก็มาก๊อปตั้งแต่นะครับตรงนี้นะครับ HTML นะครับก๊อปมาจนถึง /html นะครับคลิกขวาคัดลอกอย่างนี้นะครับ คัดลอกเสร็จทำอย่างไรนะครับให้ทำการมาที่นะครับเดสก์ท็อปก็ได้นะครับมาตรงนี้ก็ได้แล้วคลิกขวาขึ้นมา จากนั้น new นะฮะ new แล้วก็เลือกเป็น text document ก่อนนะฮะตรงนี้นะฮะ text document นะฮะจะชื่ออะไรก็ได้ไม่สนใจตรงนี้นะครับ พอเป็น text document เสร็จดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็น text เปล่าๆนะครับ ให้เราคลิกขวาวางลงไปแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อวางลงไปนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมาจัดการเปลี่ยนแปลงแก้ไขมีตรงไหนบ้างตรงแรกเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ var script นะครับ ตรงนี้ให้เอา web app URL มาใส่นะครับ ในช่องบรรทัดนี้นะครับ วิธีการเอา URL ของ web app เอามายังไงนะครับก็กลับมาที่หน้านี้นะครับ เนี่ยหน้าสคริปต์นะครับ Google Apps Script ของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่คำสั่งเผยแพร่ครับ deploy นะครับ แล้วก็ใช้งานเป็นแอปพลิเคชันเว็บตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ โอเคนะฮะพอคลิกเสร็จนะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น anyone นะครับanyone any ตรงนี้นะฮะล่างสุดเลย จากนั้นกดปุ่ม deploy ครับ จากนั้นก็ตรวจสอบสิทธิ์ครับแล้วก็เลือกบัญชีครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ กดไปที่ขั้นสูงครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ไปที่นะครับไปที่ตรงนี้เลยนะครับ แจ้งเตือนนะฮะ ตามชื่อชีตเลยนะครับ ก็เลื่อนมาข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดปุ่มอนุญาตครับ กดปุ่มอนุญาต เรียบร้อยนะครับ พอเรียบร้อยเสร็จนะครับ เราก็จะได้ลิงก์ตรงนี้มาแล้วนะครับ Ctrl A ก็ได้นะครับ Ctrl A Ctrl C อย่างนี้นะครับ หรือจะคลิกขวาคัดลอกนะครับ กดปุ่มตกลงนะครับ อันนี้เราจะได้ URL ของเว็บแอปขึ้นมาแล้วนะฮะ จากนั้นเราก็นะครับกลับมาตรงนี้นะครับทำการวางนะฮะเนี่ย ลบตรงนี้ออกก่อนนะครับ Ctrl V นะครับเนี่ยเราก็จะได้ลิงก์ของสคริปต์ของเว็บแอปมาใส่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็น พารามิเตอร์นะครับที่เราจะไปกรอกข้อมูลลงก็คือมี name กับ day นะครับ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับตรงนี้นะครับ เนี่ย name กับ day นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเพิ่มคอลัมน์เป็น 4-5 คอลัมน์ตัวนี้ก็ต้อง เพิ่มตามก็ต้องสร้างตามกันนะครับ แล้วก็นะครับ var URL เอางี้ก็แล้วกันนะครับ มองแบบนี้อาจจะมองดูลำบากนะครับ เดี๋ยวผมจะเซฟเป็น HTML ก่อนเป็นเว็บก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็น text มันอาจจะดูยากนะครับ แล้วก็จะอธิบายต่อก็แล้วกันนะครับ วิธีการเซฟก็ทำแบบนี้ครับ ไปที่เมนูไฟล์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ save as ครับ save as เสร็จแล้วก็จะไว้ที่เดิมนี่แหละนะครับ ตรงนี้ก็ encoding เป็น UTF-8 นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เลือกให้เป็น on file ก็ได้นะฮะ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อครับทีนี้ว่าเราจะตั้งชื่อ ไฟล์นี้ว่าอะไรนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่านะครับ form ตั้งชื่อว่า form อะไรดี form to line อ่ะ ตั้งชื่อว่า form to line นะครับ จากนั้นนะครับต้อง ตามด้วยนะครับ dot นะครับใส่จุดหรือว่า dot ลงไป แล้วก็นามสกุลคือ html ตรงนี้ลืมไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ใส่ตัวนี้มันก็คือ text เหมือนเดิมนะฮะ การที่จะให้มันเป็นชื่อ เว็บนะครับ เราจะต้องใส่นามสกุลมันด้วยนะครับ ก็คือ .html นะครับ เมื่อใส่ชื่อเสร็จนะครับ ตรงนี้เสร็จ UTF เสร็จก็กด save ได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเซฟเสร็จแล้วเราก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ปิดไปเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เนี่ย เมื่อทำเสร็จมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเบราว์เซอร์ที่เราเปิดประจำคืออะไรนะครับ ผมก็จะใช้ Chrome เป็นประจำก็จะเป็น Chrome ถ้าใครใช้เป็น Microsoft Edge นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็เป็นสัญลักษณ์เบราว์เซอร์นะครับ ทีนี้นะครับผมจะแก้ไขต่อเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะใช้ Notepad++ นะครับในการแก้ไขนะครับ วิธีการก็คือคลิกขวานะครับ แล้วก็ edit นะก็คือแก้ไขต่อนะครับ with Notepad++ นะครับ คลิก ใครไม่มี Notepad++ ก็ต้องไปโหลดมานะครับ เวลาแก้ไขโค้ดต่างๆ มันจะง่ายนะฮะมันจะง่าย มันจะดูง่ายใช่ไหมครับ มันจะมีสีมีอะไรแยกให้เราชัดเจนนะครับ มาทบทวนหรือว่าลุยกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยบรรทัดที่6 var script URL นะครับตัวนี้ก็คือ ตัวเว็บแอปนะครับที่เรา deploy ออกมาเมื่อสักครู่นี้เรามาใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นนะฮะ ค่าที่เราจะมาใส่นะครับ ในที่นี้ผมทำอยู่ 2 ค่าก็คือมีชื่อนักเรียนกับวันประจำวันไหนบ้างนะครับ ก็ กำหนดค่า 2 ค่านี้นะครับ ถ้าใครมีคอลัมน์เยอะกว่านี้ก็ Copy วางต่อนะครับ ว่าจะสร้างตัวแปรอะไรเพิ่มนะฮะ จากนั้นเมื่อเพิ่มถ้าเกิดมีการเพิ่มตรงนี้นะครับ ก็จะต้องมากำหนดตรง var URL เท่ากับตัวนี้ด้วยนะครับ callback เนี่ยนะฮะตอนนี้มันจะมี name มี day นะครับ อันสุดท้ายมันจะเป็น action เท่ากับ insert นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเพิ่มอีกก็นะครับบวกไปเรื่อยๆนะครับ บวก and อะไรไปเรื่อยๆนะครับ เป็นชุดคำสั่ง ทีนี้นะครับ อันอื่นไม่มีอะไรละตรงนี้นะครับ ก็ข้ามมาที่ form นะฮะ ในส่วนของ form นี้ผมทำเป็น list นะครับ เป็น list รายการนะครับ ก็จะมี name นะฮะว่าชื่ออะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกนะฮะ ผมยกตัวอย่างนักเรียนนะครับ สมชาย สมศักดิ์ สมยิ่ง อภิวัตรสามารถ5คนนะครับ จากนั้นก็เวรนะฮะเวรประจำวันนะครับ มีวันอะไรบ้างนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นการทำ list ด้วย form ภาษา HTML นะครับ ตัวนี้ก็จะ ใครที่เคยเขียนโค้ดพวกนี้ก็จะเข้าใจง่ายนะครับ จากนั้น input type button นะครับ เมื่อกดปุ่มนะครับ ผมสร้างปุ่ม submit ชื่อว่าส่งการแจ้งเตือนนะครับ ใครอยากให้ปุ่มชื่อว่าอะไรก็แก้ตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ตอนสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก็คือ iframe นะครับ ก็คือเราจะเอาชีตนะครับชีตตัวนี้นะฮะ ชีตตัวนี้นะครับ เราจะเอามาฝังในหน้าเว็บด้วยนะครับ เวลาเรากรอกข้อมูลนะครับ จะฝังหรือไม่ฝังก็ได้นะครับแต่ถ้าเราอยากเห็นทั้ง form เห็นทั้งข้อมูลที่กรอกลงไปด้วยนะครับ เราก็เอา URL ตัวนี้แหละนะครับ คลิกคลิกขวาคัดลอกอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเอามาใส่ตรงนี้นะครับ sheet URL นะครับ ก็แก้ตรงนี้นะครับลบออกนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับมันก็จะได้เป็นลิงก์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ จากนั้น iframe ตรงนี้ผมกำหนดให้ความกว้างเป็น 100%นะครับ ความสูง 480 ตรงนี้เราก็ไปแก้ไขได้นะครับ ว่าจะเอาสูงเท่าไหร่นะครับ เมื่อแก้ไขค่าตามนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรละนะครับ แล้วก็กด save เลยครับ บันทึกแบบนี้นะครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ เราจะมาทดสอบนะฮะเราจะมาทดสอบไฟล์เว็บของเราตัวนี้ที่เป็น form นะฮะที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้ พอดับเบิลคลิกขึ้นมาเห็นไหมครับ มันก็จะมี form ขึ้นมาแล้วครับ ชื่อสกุลอะไร เวรวันไหนนะครับ แล้วก็คลิกลงมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเลือกเอาได้นะฮะ เหมือนคล้ายๆ Google Form เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ปุ่มนะครับที่เราจะเซฟลงมาที่ชีตของเรานะครับ แต่ตอนนี้ชีตของเราเรายังไม่ได้กำหนดตัวคอลัมน์นะครับ ว่าเราจะกำหนดอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อสกุลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เวรประจำวันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามากำหนดกันนะครับ ในช่อง A นะครับ เราจะให้ชื่อสกุลของนักเรียนปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนคอลัมน์ B นะครับก็คือเวร นะครับประจำวัน จะให้ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับกลับมาที่form นะครับ มันก็จะอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นการ ดึง iframe มานะครับ ก็คือดึงชีตมาโชว์อยู่ในตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบนะครับ ส่งform กันก่อนนะครับตอนนี้มีชื่อแล้วนะครับ คนแรกก็คือสมชาย วันจันทร์นะครับ เราลองคลิกตรงนี้ดูนะครับ ว่ามันจะส่งค่าเข้ามาที่ชีตหรือไม่นะครับ กดปุ่มครับ มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สมชายกล้าหาญวันจันทร์นะอยู่เวรนะครับ ต่อไปวันอังคารนะครับ วันอังคารคือใครสมศักดิ์ใช่ไหม แจ้งเตือนนะครับ พอกดปุ่มปั๊บมันก็ข้อมูลลงมาตามนี้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะต่อไปนะครับ เราก็จะไปทำการแจ้งเตือนนะครับด้วย if นะครับ this then that นะครับ ก็เปิดนะครับแท็บขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้นเข้าเว็บครับ พิมพ์ ifttt.com นะครับ ifttt.com กด enter นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเข้าเว็บนี้นะครับ ใครที่เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ก็จะต้องล็อกอินก่อนนะครับ sign in เข้ามานะครับ ซึ่งได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำซ้ำให้ดูอีกนะครับ จากนั้นนะครับ ครั้งแรกก็คือมาตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ตัวโปรไฟล์ของเรา แล้วก็มาที่ create นะครับ ก็คือการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ พอสร้างขึ้นมาใหม่ มันก็จะขึ้นคำว่า if this then that นะครับ ให้เลือก this ก่อนนะครับแล้วคลิกไปที่ if this นะครับ จากนั้นตรงนี้ก็ พิมพ์หาชีตก่อนนะครับ S S E E T นะครับ sheet มันก็จะขึ้น Google Sheet ขึ้นมาให้เราแบบนี้ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งครับ จากนั้นมาเลือกตัวที่ 3 ครับ New Row Add นะครับ เสร็จแล้วมาถึงหน้านี้นะครับ ก็ folder path ก็คือกลับมาที่ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ชื่อชีตของเราครับ คลิกขวาคัดลอก คัดลอกชื่อชีตเสร็จนะครับ ก็เอามาวางตรงนี้นะครับ วางเสร็จนะครับ กดปุ่ม slash นะครับ ก็หรือว่าทับนะฮะ ตามด้วยชื่อตรงนี้ครับชื่อข้างล่างนี้แผ่นหนึ่งคัดลอกมาเลยแผ่นหนึ่งนะฮะ แล้วก็แผ่นหนึ่งลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ file name file name ก็คือตัวนี้ก็ก๊อปมาเลยนะครับ ก็คือชื่อชีตชีตเราชื่ออะไรนะครับ ก็คือชื่อเดิมกันนี่แหละนะฮะ สำหรับช่องนี้นะครับ เราจะเอาอะไรมาใส่นะครับ ก็คือกลับมาที่ชีตของเรานะครับ แล้วก็คลิกลงไปที่ URL ตรงนี้นะครับ คลิกขวาคัดลอก คัดลอกเสร็จนะครับ กลับมาที่หน้านี้ก็วางได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ create trigger นะครับcreate trigger ก็คือเราจะให้นะครับ ไฟล์ Google Sheet นี้เป็นตัว trigger นะครับ ส่งค่าเข้ามานะฮะ เมื่อเรา if this เสร็จต่อไปเราก็ then ก็คือคลิกตัวที่2เครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้น search หาคำว่า Line นะครับ Line นะครับ เมื่อเจอ Line เสร็จก็คลิกเข้าไปที่ Line นะครับ จากนั้นก็คลิกเข้าไปที่ send message นะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งครับ แล้วมันก็จะโหลดค่าตรงนี้ขึ้นมานะครับ และเราก็เลือกว่าเราจะเอาไปแจ้งที่ไหนนะครับ ตัวนี้นะฮะ เราเลือกว่าจะไปแจ้งที่กลุ่มไหนนะครับ เช่นนะครับสมมติว่าผมจะไปแจ้งใน My Group นะครับ หรือไปแจ้งในห้องนักเรียนก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ ทีนี้นะครับ ผมก็จะเอาไปที่เดิมก็แล้วกันนะครับM 1/3 1/3นะฮะ เสร็จแล้วค่านี้นะครับ เราจะจัดการในตอนนี้เลยก็ได้นะครับ ก่อนถ้าเราไม่อยากไป setting ภายหลังนะครับ ก็คือ เราต้องการให้มันไปปรากฏข้อความอะไรบ้างนะครับ ตอนที่ส่ง Line เข้าไปนะครับ ซึ่งนะครับ ใน form ของเรานะครับform ของเราตรงนี้นะครับ เราจะมีคอลัมน์ A คือชื่อนะครับ คอลัมน์ B คือเวรนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ เราก็สนใจเฉพาะ A กับ B นะครับ แต่ถ้าใครนะครับมีข้อมูลเยอะๆนะครับ เช่นมีคอลัมน์อื่นๆนะครับที่จะแจ้งไปในคราวเดียวกันนะครับ มันจะ ทำได้จนถึงคอลัมน์ J แค่นั้นนะครับมันจะส่งได้แค่นี้นะครับ ถ้าเกินนี้มันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นไปออกแบบดีๆนะครับ ว่าเวลาส่งแจ้งเตือนไป เราจะส่งไปกี่คอลัมน์นะครับ ทีนี้ผมก็จะลบที่ไม่เกี่ยวข้องออกนะครับ แบบนี้นะฮะกด delete ไปเลยนะครับ ก็จะเหลือแค่นี้ BR หมายถึงการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ BR คือการ ข้างล่างนี้ผมไม่ต้องการให้มันโชว์ว่า ใครเป็นคนส่งมาอะไรยังไงก็นะครับ ผมก็จะก๊อปลบออกแบบนี้ก็ได้นะลบออกหมดเลยนะครับให้มันโล่งๆแบบนี้นะฮะ ข้างบนก็เหมือนกันนะครับ หรือ เราจะใส่เป็นข้อความนะครับ ตามที่เราต้องการก็ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ แทนที่จะเป็นบอกว่ามาจากแถวไหนอะไรยังไง ผมก็จะบอกว่าเป็น แจ้งเตือนอย่างนี้นะครับ แจ้งเตือนการทำเวร แบบนี้พิมพ์แบบนี้แจ้งเตือนการทำเวรขึ้นบรรทัดใหม่นะครับคอลัมน์ A นะครับคอลัมน์ A แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่าชื่อ สกุลอย่างเงี้ยนะครับ ชื่อสกุล จากนั้นคอลัมน์ B นะครับ คอลัมน์ B ของเราตรงนี้คืออะไรเวรประจำวัน ก็คือ ประจำวัน เวร ประจำวันแบบนี้ ส่วนคอลัมน์ตรงนี้มันจะเอาข้อมูลจากตัวนี้นะครับ จากคอลัมน์พวกนี้ไปใส่เองนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ form เราทำแค่นี้ก็ได้นะครับ ส่วนภาพจะส่งไปด้วยหรือไม่ก็ได้นะครับ ถ้าส่งไปก็ไปอัปโหลดภาพนะครับ ขึ้นไปบนเว็บนะครับ ให้มันเป็น HTTPS นะครับ แล้วก็เอา URL หรือว่าเอาลิงก์ของภาพมาโพสต์ลงตรงนี้นะครับ เมื่อเรากำหนดแบบนี้เสร็จนะครับก็ create action ได้เลยครับ พอ create action เสร็จนะครับ มันก็จะขึ้น finish นะครับ finish ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ if then this นะครับ ก็ กดปุ่ม finish ได้เลยนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ถ้าเราอยากไปนะครับกำหนดค่า เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอะไรก็ตามนะครับ ให้ไปที่ setting ตรงนี้นะครับคลิกเข้ามาที่ setting จากนั้นนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ว่าจะแก้ไขอะไรยังไง พวกนี้นะครับ ก็มาแก้ไขข้อความตามที่เราต้องการได้นะครับ ทีนี้เมื่อทำเสร็จนะครับ เมื่อทำเสร็จส่งไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันจะต้อง โชว์ข้อมูลเข้ามานะครับ ในห้อง M1/3 นะครับ ซึ่งนะครับตรงนี้มันอาจจะมาช้านะครับ ถ้ามาช้า ทีนี้บางคนบอกว่าทำตามคลิปแล้วนะครับ ไม่เห็นมันแจ้งอะไรเข้ามานะครับ อาจจะลืมบอกไปก็คือเราจะต้องเชิญ Line Notify นะครับ เข้ามาในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เชิญนะครับ ถ้าเราไม่เชิญ Line Notify เข้ามาในกลุ่ม มันก็จะไม่แจ้งเตือนให้เรานะครับ วิธีการเชิญก็เหมือนกับการเชิญสมาชิกทั่วไปนะครับ คลิกเข้าไปอย่างนี้ก็เชิญนะครับ คลิกมาที่เชิญอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ค้นหาก็คือพิมพ์นะฮะ Line Notify อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย Line แล้วก็ Line Notify หรือว่าผมเชิญแล้วนะฮะ ถ้าเชิญแล้วมันไม่ขึ้น นะเพราะว่าอาจจะมีการเชิญแล้วนะฮะ ถ้ายังไม่เคยเชิญเลย มันจะขึ้นคำว่า Line Notify นะครับเราก็ติ๊กแล้วก็เชิญนะครับพอเชิญเสร็จมันถึงจะมาติ้งเข้ามาในนี้ โอเคนะครับ ใครที่ทำตามคลิปแล้วปรากฏว่านะฮะมันไม่แจ้งเตือนเลยนะครับ แสดงว่าเรายังไม่ได้เชิญ Line Notify เข้ามาในกลุ่มที่เราจะส่งนะครับโอเค ทีนี้นะครับเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ ในการส่งนะครับ เพราะว่า เงื่อนไขของการทำตัวนี้ก็คือเราจะต้องมีการ trigger คำว่า trigger คือจะต้องมีข้อมูลลงมาในนี้นะฮะ เมื่อไหร่ที่มีข้อมูลเพิ่มเข้ามานะครับ เมื่อมีการเพิ่มข้อมูลหรือว่าเพิ่มแถวเข้ามาเนี่ย มันจะทำการ Line Notify นะครับ เข้าไปในกลุ่มที่เราเลือกทันทีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด form ของเรานะครับ ผมก็จะลอง refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีข้อมูลเดิมนะครับ <laughs> มีข้อมูลเดิมนะครับอยู่2วันจันทร์อังคารนะครับส่วนวันนี้เป็นวันพุธผมจะแจ้งเตือนนะครับผมก็มาเลือกนะฮะเลือก สมหญิงนะฮะสมหญิง วันพุธนะฮะก็คลิกที่ส่งการแจ้งเตือนครับ พอส่งการแจ้งเตือนเสร็จนะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็จะเพิ่มเข้ามาเห็นไหมครับแจ้งเตือนแล้วนะครับขึ้นมาแล้ว เนี่ยมาแล้วนะฮะ แบบนี้รู้สึกมาเร็วนะครับ แจ้งเตือนการทำเวรเห็นไหมครับชื่อสมหญิงคนสวยเวรประจำวันพุธนะอย่างเงี้ยนะครับ อ้าวลองอีกสัก อภิวัฒน์ใจดีนะครับ วันนี้วันพฤหัสก็เลยส่งการแจ้งเตือนเข้าไป ดูซิ จะมาเร็วหรือมาช้าเมื่อสักครู่นี้รู้สึกจะมาเร็วนะครับ ดูซิ มาแล้วนะครับแจ้งเตือนทะเบียนนะฮะวันพฤหัสนะครับมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกครั้งนะครับที่เรามีการเพิ่มข้อมูลนะครับเพิ่มข้อมูลเข้ามานะครับมันก็จะส่ง Line นะครับ Notify เข้าไปในกลุ่มนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ทำชีตตัวนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับแจ้งเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ข้อดีของการนะฮะทำตัวนี้นะครับก็คือนะครับการทำตัวนี้ ก็คือนะครับเราสามารถที่จะแจ้งเตือนโดยการ double click นะครับไฟล์ตัวนี้นะครับเราสามารถที่ double click ขึ้นมาแล้วก็สั่งงานได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไป สร้าง form นะครับหรือว่ากูล form ให้ยากนะครับในการทำนะครับเราสามารถที่จะสร้าง form เองแบบนี้ส่งการแจ้งเตือนแบบนี้ข้อมูลก็มาที่ชีตได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้งานได้อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ มาหรือยังนะครับ สามารถเก่งเรียนวันศุกร์นะครับ มาแล้วครับสามารถเก่งเรียน เวรประจำวันศุกร์นะครับก็แจ้งเตือนเรียบร้อยนะครับถ้าต้องการส่งภาพด้วยทุกครั้งก็อย่าลืมนะครับก็มาแก้ไขตรงนี้นะครับเนี่ยก็เอา photo URL ใส่เข้าไปนะครับ กดส่งแต่ละครั้งเวลาเราเซฟเนี่ยมันก็จะเอาภาพส่งไปด้วยนะครับพร้อมกับตัวนี้แหละนะครับพร้อมกับ message ที่แจ้งเตือนนะครับ โอเคนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับที่สนใจในเรื่องแบบนี้นะครับนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับแล้วก็ไปศึกษาเรื่องการทำโค้ดเขียนโค้ดนะครับเพราะว่าก็นะครับได้ทำเป็นไฟล์นะครับให้ดาวน์โหลดไปประยุกต์ใช้แล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ